สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานแซ่บๆ อีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดซุปมะเขือใส่เห็ดปวกครับพี่น้องนะครับเนาะ หรือเฮ็ดแจ่วมะเขือใส่เห็ดปวกนะครับ เดี๋ยวเฮามาค้างหม้อต้มมะเขือกับเห็ดปวกซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกนั่นก็คือเห็ดโคนนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อ บางคนเพิ่นเอิ้นจั่งซั้นนะครับเนาะ ใส่เห็ดปวกกับมะเขือลงไปแล้วก็เทน้ำปลาแดกใส่ลงไปแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ ต้มไปสักพักหนึ่งเห็ดปวกเฮาสุก เฮาก็ตักเห็ดปวกออกซะก่อนนะครับพี่น้องนะครับ เราถิ่มไว้สักพักหนึ่งนะครับ มะเขือเฮาสุกดี เฮาก็ปิดไฟเนาะ ตักมะเขือไปพักไว้นะครับพี่น้องนะครับ ตักมะเขือออกจากน้ำต้มเรียบร้อยนะพี่น้อง บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิมาคั่วในส่วนของพริกกับหัวหอมแดงกับกระเทียมซะก่อนนะครับพี่น้องนะครับ พริกมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีใส่เป็นพริกจินดาแดงนะครับเนาะ ในการเฮ็ดซุปมะเขือนะครับ หรือแจ่วมะเขือใส่เห็ดนั่นนะครับ เฮาสิใส่เป็นพริกป่นก็ได้เด้อพี่น้อง หรือสิคั่วคือจั่งของพ่อบ้านหุ่นหมีก็ได้นะครับเนาะ แล้วแต่มักหรือสะดวกผู้ใดมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คั่วพริกจินดาแดงกับหัวหอมแดงกระเทียมสุกและเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีสิเอามานำมาตำนะพี่น้องเนาะ ตำให้ละเอียดเลยนะครับพี่น้องครับ ในส่วนของพริกจินดาแดงกับหัวหอมแดงนะครับเนาะ กับกระเทียมนะครับพี่น้อง ตำเรียบร้อยละเอียดดีแล้ว เฮาก็เอาในส่วนของมะเขือกับเห็ดปวกครับใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะครับพี่น้องนะครับ แล้วๆ นะครับ ก็ตำให้พอประมาณหนึ่งนะครับ ความละเอียดนั่นแล้วแต่มักผู้ใดมันนะครับพี่น้องนะครับ แต่สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีมื้อนี้บ่เอาละเอียดปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ตำไปก็ยังควันหวนๆ อยู่เลยนะครับพี่น้องเนาะ เอาเรียบร้อยแล้ว เอาพอประมาณนี้ก็พอนะครับเนาะ บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิมาเริ่มปรุงนะครับ เริ่มต้นด้วยตักน้ำปลาแดกปรุงต้มใส่ไปซะก่อนนะครับเนาะ น้ำปลาแดกต้มที่เฮาต้มไปใส่กับมะเขือกับเห็ดนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ปรุงปลาแดกเพิ่มไปแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง นิดหน่อยนะครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้ว บัดนี้นะครับ ก็ปรุงตามไปด้วยผงชูรสนะครับ ผู้ใดสิใส่น้ำปลานำก็ได้นะครับ แต่สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีมื้อนี้สิใส่แค่ปลาแดกปรุงต้มกับผงชูรสก็พอนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ คนเข้ากันดีแล้ว บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิใส่ผักนะครับพี่น้อง ผักนั่นก็ง่ายๆ เลยนะครับ มีแค่บ่กี่อย่างนะพี่น้องเนาะ ก็สิมีแค่ชีหอมกับผักชีใบเลื่อยนะครับ ผู้ใดอยากใส่ในส่วนของผักสะระแหน่เพิ่มไปก็ได้นะครับ แล้วแต่มักหรือสะดวกผู้ใดมันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะพี่น้องเนาะ คนเข้ากันดีแล้วนะครับ หน้าตาพ่อบ้านหุ่นหมีสิตักเบิ่งว่าเป็นตากินขนาดใดจั่งใด โอ้ย ตาแซ่บคักขนาดเนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซุปมะเขือใส่เห็ดปวก หรือแจ่วมะเขือใส่เห็ดปวกนะครับเนาะ
เรียบร้อยครับพี่น้อง ซุปมะเขือใส่เห็ดปวกนะครับเนาะ ใส่เห็ดโคนบ้านเฮาแล้วเนาะพี่น้อง มากินกับพ่อบ้านหุ่นหมีเด้อพี่น้องเด้อ